สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก สี่ถึงห้า ปีนะครับนับต่อจากนี้นะคือ สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ จะเป็นปีของแบบทดสอบนะที่สำคัญของระบบการเงินและก็เศรษฐกิจของโลก ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่อย่างไร ระบบเก่าจะยังคงอยู่ได้หรือไม่ หรือว่าจะมีระบบการเงินใหม่เกิดขึ้นมาทดแทนที่ ตัวปัญหาของระบบเองในปัจจุบันนะจะเป็นโจทย์ใหญ่ นั่นคือว่าปริมาณหนี้สินที่ท่วมทับโลก และก็รั้งเศรษฐกิจโลกให้เติบโตต่ำกว่าศักยภาพ คาดการณ์ของมันที่ควรจะเป็นนะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า Great Depression หรือว่าการเกิดแกปนะครับช่องว่างระหว่างค่าคาดการณ์เติบโตทางเศรษฐกิจของโลก กับค่าการเติบโตนะตามความเป็นจริงของเศรษฐกิจโลก ซึ่งหากระบบการเงินโลกในปัจจุบัน นะจะสามารถแก้ไขให้โลกพ้นนะไปจากสภาวะ Great Depression นะหรือว่าเศรษฐกิจฝืดที่เติบโตต่ำ และอาจมีความสุ่มเสี่ยงนะการดีดกลับของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมารอบใหม่นะ เป็นสภาวะ stagflation ที่อาจนำไปสู่การเกิด recession นะครับหรือเศรษฐกิจถดถอยซ้ำเติมเข้ามาอีกด้วย ดังนั้นหากสถานการณ์นะต่างๆนะตามที่มองคาดการณ์เนี่ยหากมันเกิดขึ้นแล้วนะนับตั้งแต่สภาวะ Great Depression ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่แล้ว แบบอ่อนๆ ที่อาจซ้ำด้วย Recession หรือนะเศรษฐกิจถดถอยและตามมาด้วยสภาวะ Stagflation ที่มีเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นในขณะเกิด Recession และ Great Depression อีกด้วยนะ มันจะเป็นแบบทดสอบนะครับว่าระบบการเงินโลกในขณะนี้ การพิมพ์เงินท่ามกลางปริมาณหนี้สินโลกที่ท่วมทับอยู่แล้วเนี่ยจะตอบโจทย์ ในการแก้ไขในวิกฤตการครั้งนี้ได้หรือไม่นะ เพราะหากระบบการเงินโลกในปัจจุบันไม่ตอบโจทย์นะการพิมพ์เงินเข้ามาแก้ไขวิกฤตการครั้งนี้เนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับใช้ไม่ได้ต่อไปเนี่ย นะมัน ก็ย่อมหมายความว่านะครับกระบวนการ Great Reset เนี่ยจะเกิดขึ้นนะแบบสมบูรณ์ฮะหมายถึงว่ามันจะเกิดการ disruption เนี่ยอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ระบบเก่าเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้นะ มันจะต้องถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่นะซึ่งไม่ใช่ระบบ fiat currency หรือว่าเงินกระดาษ ที่เกิดจากการพิมพ์เงินอย่างเดียวโดยที่ไม่มีอะไรนะครับเรียกว่าค้ำประกันมันไม่มีอะไร back มันนะนั่นเอง นั่นคือมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดระบบการเงินโลกใหม่นั่นเองนะมาใช้ทดแทนระบบการเงินโลกเดิมในปัจจุบันนะครับที่เป็นระบบ fiat currency เพื่อมันจะสามารถแก้ไขนะตัวโจทย์ปัญหาครั้งนี้ไปได้ นะแล้วโลกจึงจะกลับคืนมาเหมือนเดิมและเติบโตต่อไปข้างหน้านะครับได้อย่างมีเสถียรภาพมันเองนะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือ สี่ถึงห้า ปีนับต่อจากเนี้ย สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ เนี่ยนะ มันจะเป็นปีของแบบทดสอบนะครับที่สำคัญขีดเส้นใต้เลยนะครับนะว่าจะทดสอบว่าระบบปัจจุบันจะอยู่หรือจะไปนั่นเองนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ